Tell me top your body, you call me a buddy. Tell the top your body, you call me a day. Why you so hard?
สวัสดียูทูบและผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Second Piece กันแล้วนะซึ่งในวันนี้ก็จะมาสอนทำหมัดจิเรนจากเรื่องดราก้อนบอลนะฮะบอกเลยว่าน่าจะเท่น่าดูเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวแบบสดๆแล้วก็สอนทำแบบสดๆเลยนะฮะแล้วก็จะมีเผ่า hollow นะเผ่า hollow มาใหม่ก็คือเป็นเผ่าที่สามารถยิง beam ได้เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวแล้วก็สอนหาด้วยนะครับซึ่งบอกเลยว่ายากมากที่จะได้เผ่า hollow นะฮะอ่ะสำหรับใครที่สนใจและรับฝากเกมต่างๆขอแนะนำร้านนี้เลย Edit Boy Shop ร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแต่ยังมีกด game pass และผลพิศาจด้วยแล้วก็รับเติม Robux มีรหัสโฟและคิงพิษขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะสำหรับการทำหมัดจิเรนนะฮะสำหรับการทำหมัดจิเรนเนี่ยนะมันต้องไปที่เกาะนี้นะครับคุณผู้ชมนี่นี่นี่เกาะนี้เลยเกาะนี้เลยนะครับเกาะที่จะอยู่ข้างเกาะหัวกะโหลกนะครับแล้วก็จะอยู่ข้างเกาะบอสหรือว่าจะอยู่ข้างซ้ายมือเกาะแรกนะครับนี่ฮะก็คือเกาะเนี้ยให้เราเดินทางไปที่นั่นครับคุณผู้ชมครับอ่าโอเคหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยมันคือเกาะเซลเกมหรือว่าเกาะ พี วี พี นะครับอ่าก็หลังจากที่เรามาถึงแล้วนะคุณผู้ชมครับมันจะมี เอ็น พี ซี หรือว่าแม่ค้านะครับอยู่ตรงนี้เลยนี่ตรงนี้ก็จะมีแม่ค้านะคุณผู้ชมหลังจากที่เรามาแล้วเราก็กดไปที่แม่ค้าซึ่งแม่ค้าเนี่ยมันให้เราซื้อนี่นะครับซื้อเจ้านี่นะครับเพื่อเอาไปรีอ่าเพื่อเอาไปแลกนะครับเอาไปแลกหมัดนะครับสิ่งที่เราต้องเอามาแลกก็คือจีเรนจีเรน power สิ่งที่เราต้องเตรียมเอามาแลกก็คือเหรียญทองเหรียญทองสิบห้าอันแล้วก็ตามด้วยเพชร เจ็ดพันห้าร้อย เพชรอ่าถามว่าเหรียญเนี่ยหาไงเดี๋ยวจะมาสอนให้ดูแล้วก็เพชรเนี่ยสามารถฟาร์มเกาะทรายเกาะเชงคุดก็ได้นะครับนี่ฮะให้เราเอามาแลกที่นี่หน้าตาเวลาแลกเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นี่คือเวลาแลกนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะโอเคแล้วก็พอเราแลกเสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับนี่ฮะตัวนี้ก็คือจีเรนนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งเราก็เอาออฟเนี่ยเอามาแลกได้เลยฮะเฮ้ยแต่ว่าเราต้องกดกินไม่ต้องเอามาแลกครับกดกินเข้าไปฮะคุณผู้ชมอ่ะมันจะมีให้เรากดกินครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองกดกินก่อนแต่ผมจะไม่กดกินนะผมขอไปถ่ายภาพก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมครับโอเคครับคุณผู้ชมครับพอเราซื้อออฟมาแล้วใช่ไหมจากแม่ค้าตรงนั้นใช่ไหมเราก็กดกินได้เลยนะฮะอ่าพอเรากดกินแล้วเนี่ยเราจะได้หมัดทันทีนี่มาแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองพลังกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนไปโกโจแล้วก็อยากจะกลับมาใช้ก็สามารถมาคุยกับตัวนี้ได้นะครับนี่ตัวนี้เลยนะฮะอ่าเราไปเปลี่ยนไปโกโจแล้วอยากกลับไปใช้จีเรนนะครับก็มากดตัวนี้แค่นี้เราก็ได้ถาวรแล้วนะครับคุณผู้ชมอ่าทีนี้เรามาดูพลังกันดีกว่าเริ่มตั้งแต่ท่าต่อยนี่เป็นน้องๆที่แบบว่ายอมเป็นกระสอบทรายผมนะขอบคุณน้องๆมากนะครับโอ้อ้าวเดี๋ยวอัพค่าหมัดก่อนนะครับผมไม่ได้อัพค่าหมัดเลยครับดูซิว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับ สองพันเจ็ดร้อยห้า นะครับโอเคแล้วก็อัพค่าหมัดให้หมดอ่าฉากกระสอบทรายนะครับมากระสอบทรายคนแรกท่าต่อย อุ้ย damage damage เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยใครให้อะไรมาขอบคุณครับผม อ่านี่คือท่าต่อยธรรมดานะครับ ส่วนท่าที่สองไอ้ท่าแรกครับคุณผู้ชม ท่าแรกก็จะเป็นหมัดอะไรมาดูกัน ว้าว เป็นการวับแล้วก็พุ่งมาอยู่ตรงนี้นะครับไม่เข้าใจอันนี้ผมไม่เข้าใจว่าน้องยืนนิ่งๆหน่อยน้องแล้วก็พี่จะลองทดสอบพลังปุ๊บ เหมือนเป็นการต่อยแล้วก็พุ่งไปข้างหน้านะคุณผู้ชมนี่ฮะ เนี่ย แต่ว่ามันไม่ได้ลากคู่ต่อสู้เราไปด้วยอ่ะเหมือนเราลากตัวเองไปคนเดียวนะนี่ฮะ นี่นี่คือท่าที่หนึ่งนะคุณผู้ชมครับแต่ตอนต่อยมันมีประกายแสงสีสีสีม่วงด้วยอ่ะดูดิ เฮ้ยมันไม่ได้ประกายแสงนี่มันคืออะไรวะ นี่นี่คือท่าที่หนึ่งนะครับ เนี่ย แต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวขอดูความแรงหน่อยดูซิว่าน้องคนนี้จะตายเปล่า ตายไหม เหมือนมันไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่นะครับนี่ฮะท่าแรก โอเค ส่วนท่าที่สองว่าไงครับท่าที่สอง ท่าที่สองเป็นการปล่อยพลังครับคุณผู้ชมครับ เป็นการปล่อยพลังว่ะ อ่ะแป๊บนึงนะผมขอลองใช้ก่อน เฮ้ยใครกลางอาณาเขตวะเนี่ยกระสอบทรายจริงๆเขากลางอาณาเขตไม่ได้มันต้องเป็นเป้า <laughs> นะจะมีคนกลางอาณาเขตนะฮะ เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเรากลางอาณาเขตหายก่อนนะครับ อ่ะก็รู้สึกว่าท่าสองจะเป็นการปล่อยพลังนะฮะ นี่ปล่อยพลังแบบนี้นะครับ damage เท่าไหร่วะเนี่ย แต่รู้สึกไม่แรงแล้วว่ะ มันแรงปะวะ มันอาจจะเป็นค่าผลปีศาจหรือเปล่าคุณผู้ชมผมลองดูก่อน มันอาจจะเป็นค่าผลปีศาจนะครับมันไม่น่าจะใช่ หมัด อืมมันน่าจะเป็นผลปีศาจว่ะดูดูท่าแรกใหม่ก่อน ท่าที่หนึ่ง เป็นไง ส่วนท่าที่สอง มันเป็นหมัดนะครับมันเป็นหมัดเลยแหละมันไม่ใช่ผลปีศาจมันเป็นหมัด แต่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่นะครับท่าแรกกับท่าท่าสองนะฮะ อ่ะว่าไงน้องเจ็บเปล่า ไม่สะทกสะท้านเลยอ่ะนะ มันไม่ค่อยเก่งว่ะ หรือว่าผมใช้ไม่เป็นวะ ส่วนท่าที่สามว่าไงครับท่าที่สามเมื่อกี้กดไปเหมือนจะต่อยนะครับ อ่าท่าที่สามนะครับนี่ฮะ เป็นการต่อย เฮ้ยทำไมต่อยไม่เข้า เดี๋ยวเปิดไฮคิก่อนปุ๊บ อ่ะท่าแรกเป็นไงเฮ้ยแรงว่ะ แต่น้องคนนี้ทำไมพี่ตีเขาไม่เข้าวะโอเคแต่ว่าเดี๋ยวลองท่าสามให้ก่อน ปุ๊บ damage สามหมื่นแปดพันนับเทียบกับอาหมัดต่างๆพี่ว่าหมัดนี้กากอะ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยนะ แต่มันเท่นะมันเป็นสีแดงเฮ้ยแต่ว่ามันก็สะใจอยู่นะ cooldown เร็วมากนะครับนี่ฮะนี่คือท่าท่าที่สาม cooldown อย่างเร็วส่วนท่าสอง เดี๋ยวเรามาดู cooldown กันดีกว่าครับท่าแรกว่าไง ท่าแรกก็เป็นการพุ่ง cooldown ว่าไงครับ cooldown ก็ ไม่ได้เร็วเท่าไหร่นะครับแต่ก็เร็วอยู่นะฮะส่วนท่าสอง อ่าท่าสองว่าไงท่าสอง ท่าสองท่าสอง cooldown นานอยู่นะฮะ ผมว่าหมัดนี้ไม่ค่อยเก่งแล้วครับแต่ว่ามันก็ทำง่ายอยู่นะก็ไม่ได้ง่ายหรอกก็ยากอยู่เลยแหละนะส่วนท่าสามท่าสามคนนี้คนนี้เลือดเยอะ นี่ท่าสาม damage สามหมื่นเก้าพันนะครับ นี่ต่อยเข้าไปอีกไม่ตายว่ะแต่ cooldown มันเร็วนะ cooldown มันเร็วเลยนะครับคุณผู้ชม ใช้ได้ไอ้มันสามารถ combo ได้ปะวะมันน่าจะ combo ได้นะ ส่วนท่าสี่ ท่าสี่ไม่มีอะไรครับท่าห้าไม่มีอะไรครับก็มีทั้งหมดสาม skill เดี๋ยวผมลอง combo ก่อนนะครับเดี๋ยวหาคนเลือดเยอะๆก่อนคนนี้ก็ได้ บึ๊บบึ๊บ combo ปุ๊บ combo ไงวะแต่ที่แน่ๆอ่ะมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เลยนะฮะนี่ หรือมันอาจจะต้องใช้ท่าสองตามด้วยท่าสามแล้วก็ท่าหนึ่งใช่ไหมสองสาม หนึ่ง เอาง่ายๆคือหมัดนี้ไม่ค่อยจะแรงครับสู้พวกสุกุนะกับโกโจไม่ได้นะครับเอ้ยขอบคุณมากเลยครับผม อ่าฮาคิเกาะ เฮ้ยมันสู้แบบพวกสุกุนะโกโจหรือว่า โจโฉไม่ได้นะคุณผู้ชมครับนะ แม่ไอ้ที่ผมคิดนะมันน่าจะเก่งน่าดูแต่ว่ามันไม่ค่อยจะตึงเลยอะ <laughs> นะเออ มันใช้ยากเลยอะนะนี่ฮะ เออมันดูแบบไม่ค่อยเก่งเลยอะนะโอเคก็ การรีวิวก็มีเพียงเท่านี้แหละครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเหรียญหาไงนะครับผม เอาละครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหาเหรียญกันดีกว่านะซึ่งเราต้องเข้าเกมมาแล้วก็หาเพื่อนมาหกคนนะฮะหลังจากที่เราได้เพื่อนหกคนแล้วก็เราก็รอเซิร์ฟนับให้ครบประมาณสี่สิบห้านาทีนะหลังจากสี่สิบห้านาทีแล้วเราต้องเตรียมเพื่อนหกคนใช่ไหมมันจะมีให้เรากดเย็ดนะคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวผมจะขออนุญาตอ่ารอให้มันกดเย็ดก่อนแล้วกันนะครับมันจะมีขึ้นมาให้เรากดนะคุณผู้ชม นี่ฮะแป๊บหนึ่งนะครับมันก็ใกล้จะขึ้นมาแล้วนะครับ นี่จะเป็นนี่จะเป็นคลิปจากอ่าไลฟ์สดนะคุณผู้ชมครับนี่ฮะมันจะให้เรากดเย็ด จากนั้นเราก็จะพาเพื่อนหกคนของเราเนี่ย มันจะเป็นการแบ่งสีสีแดงกับสีน้ำเงินนะฮะแล้วเราก็ต้องมาสู้กันเองครับอ่านี่ฮะเวลาที่มาสู้กันมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หลังจากที่เราสู้เนี่ยเกมนี้มันก็คือ เกมที่แบบว่าเราต้องยึดวงนะคุณผู้ชม อ่าซึ่งเวลาที่เรายึดวงเนี่ยสีน้ำเงินยึดวงปุ๊บมันจะเติมหลอดสีไอช่องสี่เหลี่ยมนี้นะฮะ อ่าเนี่ยพอเราสะสมเรื่อยๆจนสี่เหลี่ยมเต็มเราก็จะชนะแล้วเราก็จะได้เหรียญแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนทีมไหนที่แพ้ก็อดได้ไปอ่ะถ้าเกิดว่าสีแดงเนี่ยอยากจะแบบว่าให้มันหลอดสีแดงเต็มใช่ไหมเราก็ต้องฆ่าสีน้ำเงินให้หมดฆ่าแล้วก็ยืนในวงครับอ่าเป็นการแบบว่ายึดวงแล้วก็มันจะเติมไปเรื่อยๆพอเต็มแล้วปุ๊บก็ชนะทันทีนี่ก็เป็นวิธีการหาเหรียญนะคุณผู้ชมครับอาจจะพูดไม่เข้าใจอธิบายไม่เข้าใจก็ขออภัยจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเผ่า Hollow กันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเรามาดูเผ่า Hollow กันดีกว่าหรือว่าพลัง Hollow นะครับไม่น่าจะเป็นเผ่าแต่ว่าน่าจะเป็นพลังปีศาจ มันจะเป็นปีศาจที่สิงอยู่ในตัวเรานะครับแล้วเราไม่สามารถบังคับพลังมันได้นะฮะเราไม่สามารถเปิดเองได้มันต้องเปิดเองเท่านั้นนะครับมันต้องให้ปีศาจเนี่ยเปิดให้นะฮะมันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแล้วก็รหัสได้มาจากน้องคนนี้ก็ขอบคุณที่ให้พี่ยืมรีวิวมากเลยนะขอบคุณมากๆเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้ดีกว่าวิธีการใช้เผ่าปีศาจหรือว่าพลังปีศาจเนี่ยนะหรือ Hollow นะครับ มันจะสวมหน้ากากให้เราครับคุณผู้ชม หลังจากที่มันสวมหน้ากากให้เรานะมันจะเพิ่ม buff damage นะเพิ่ม damage ให้เราแล้วก็เพิ่มความถึกนะฮะเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน วิธีการใช้ก็คือให้เราฮะ ให้มอนเนี่ยให้มอนพวกนี้เนี่ยหรือว่ามอนตัวไหนก็ได้ทำ damage ใส่เราแล้วเราก็ต่อยมันคืนนะครับ อ่ะเราต่อยมันก่อนแล้วก็ให้มันทำ damage ใส่เรานะครับปึ๊บต่อยเข้าไปต่อยเข้าไป ต่อยเข้าไปลากมาแล้วเราก็ต่อยมันคืน จากนั้นมันก็จะมีเสียง มันจะมีเสียงแบบ แล้วมันก็จะเปิดแล้วมันก็จะใส่หน้ากากครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองให้ลองให้มันแบบว่าใส่หน้ากากก่อนแล้วกัน ต่อยเข้าไป สู้มันปุ๊บ อ่าบางทีมันก็ไม่ใส่ให้เราบางทีมันก็ใส่ให้เรานะคุณผู้ชม แล้วนี่จะเปิดบุ๊กเกนทำไมวะเนี่ยโอเครอสักแป๊บ อ่ะรอสักแป๊บนะให้มันแบบว่าใส่หน้ากากให้เรานะคุณผู้ชม ใส่เข้าไปใส่ซี่ <laughs> ไม่ยอมใส่ให้เว้ยโอเค ไม่เป็นไรโจมตีคืนนี่ฮะ มาแล้ว นี่คือเผ่า hollow นะคุณผู้ชมครับซึ่งมาตอนที่เราใส่หน้ากากมันจะบวก damage แล้วก็บวกความถึก แล้วสามารถยิงเซโร่ได้ก็ต่อเมื่อเราเปิดหน้ากากครบห้าครั้งหรือว่าสวมหน้ากากครบห้าครั้งนะครับ มันถึงจะสามารถยิง beam ได้นะคุณผู้ชมครับซึ่ง beam เป็นไงผมก็ยังไม่รู้อ่ะนะ มันใช้ยังไงก็ไม่รู้เลยนะฮะก็เดี๋ยวผมจะลองใส่หน้ากากให้ครบห้าครั้งแล้วกันนะ อ่าอันนี้ครั้งที่หนึ่งใช่ไหมเราก็ต้องให้แบบว่าใส่หน้ากากอีกห้าครั้งไอ้อีกสี่ครั้ง รวมเป็นห้ามันถึงจะสามารถยิงเซโร่หรือว่า beam ได้นะครับ แต่ผมไม่เคยเห็นว่าว่าเวลาที่มันใส่อ่ามันยิง beam หรือว่าอ่าเซโร่เนี่ยมันเป็นยังไงนะคุณผู้ชม โอเค ให้มันตีก่อน แล้วเราก็สวมมันด้วยนะครับ อ่าตอนนี้ก็มาแล้วนะครับผม รอบนี้เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมลองกดตัว N ก่อน มันให้กดตัว N หรือว่ากดตัวอะไรนี่เลยนะผมก็กดไปมั่วๆก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นเลยอาจจะเป็น อาจจะเป็นเพราะว่าบน พี ซี หรือว่าบนคอมเนี่ยไม่มีปุ่มหรือเปล่าแต่บนโทรศัพท์เนี่ยมีปุ่มนะฮะก็ซึ่งเซโร่เป็นไงก็ใครที่เคยเห็นก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะผมก็ลองแบบว่าลองใช้มันก็ไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ มาอีกรอบหนึ่งแล้วกัน อ่าเปิดใส่ยังยังไม่ใส่นะครับเดี๋ยวลองต่อยก่อน อ่าเราก็ skill ด้วยนะครับ skill ช่วยนะครับมันจะได้แรงขึ้น นี่ โอเคครับนี่ฮะใส่อีกแล้วฮะดูซิว่าจะยิงเซโร่ไหม ทำไมมันไม่ยิงเซโร่วะ มันอาจจะต้องใช้บนโทรศัพท์หรือเปล่านะครับนี่ฮะ เออมันไม่ยิงเซโร่ให้ว่ะ เออเพราะว่าน้องคนนั้นนะเขาเล่นบนโทรศัพท์นะครับก็ซึ่งแบบว่า มันเป็นยังไงก็คงจะเป็นเหมือนในการ์ตูนแหละแต่แต่เป็นสีอะไรก็ไม่รู้นะอาจจะเป็นสีฟ้าสีเขียวมันอุนคิโอล่าปะอุนคิโอล่ามันสีเขียวแต่อันนี่มันน่าจะเป็นของอิจิโกะนะครับ อ่ะเดี๋ยวทีนี้เรามาดูวิธีการหากันดีกว่าซึ่งวิธีการหา มันคือคือการเก็บกล่องนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันเป็นยังไงฮะก็ขั้นแรกก่อนเราก็ไปที่เกาะบอส อ่าไปดูวิธีการหากันนะครับก็ให้เราไปที่เกาะบอสแล้วก็ตีบอสที่มัน drop กล่องนะคุณผู้ชม อ่ะอย่างเช่นตัวนี้ตัวนี้ก็จะ drop กล่องนะครับก็ให้เราตีตัวนี้ นะฮะ ตีเข้าไป โอเคดูซิว่าใส่หน้ากากยังยังนะโอเคครับ นี่ฮะมันจะได้โอกาสที่เราจะได้จากกล่อง ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมันไม่ใช่เผ่ามันจะเป็นออฟแยกซึ่งไม่รู้ว่าชื่ออะไรเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีชื่อเดี๋ยวจะขึ้นจอให้นะฮะโอกาส ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่รู้ว่าเป็นไงน่าจะเป็นรูปร่างหน้ากากอ่ะ อ่าน่าจะเป็นหน้ากากให้เรากินนะครับแล้วก็วิธีที่สองก็คือไปตีบอสอิจิโกะนะครับ โดยการเก็บกล่องเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมซึ่งอิจิโกะจะเกิดอยู่ที่เกาะทรายแล้วก็เกาะใบไม้ร่วงแล้วก็ตามด้วยเกาะหิมะตรงนี้ใบไม้ร่วงก็คือตรงนู้นนะครับนี่ฮะ เกาะนี้มีโอกาสเกิดเกาะทรายแล้วก็เกาะ หิมะนะครับแล้วก็เกาะทรายนี่นะครับตอนนี้มันเกิดเกาะทรายนะครับเดี๋ยวผมจะขอลองตีก่อน อ่ะโอเคเอาเป็นว่าลุยกันเลยดีกว่า รู้ไหมว่าทำไมผมเงียบครับผมกำลังฟังเสียงว่ามันใส่หน้ากากหรือยังนะครับผมก็เลยเงียบนะครับผมกลัวไม่ได้ยินก็เลยเงียบดีกว่านะครับ อ่าไม่รู้ว่ามันเปิดหรือยังวะแต่อาจจะเปิดแล้วแหละเดี๋ยวเปิดอาณาเขตดีกว่า พรมแดนไร้ขอบเขตมา อ่าฮ่าแล้วก็จากนั้นครับก็โซโล่ให้บอสตายเลย หวังว่ามันจะใส่หน้ากากให้นะครับ ผมมันใส่มามันใส่แล้วนะครับเดี๋ยวยิงเซโร่ว่าไงเซโร่ ไม่มีเซโร่อ่ะมันต้องทำไงวะเนี่ย โอเคทีเดียวเรียบร้อยครับนี่ฮะมันจะมีโอกาสได้จากกล่องนะคุณผู้ชม ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเกิดว่าคลิปนี้อาจจะพูดผิดไปก็ขออภัยด้วยนะฮะ อ่าก็มีเพียงเท่านี้เลยเก็บกล่องโอกาสได้จากกล่อง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ยไม่ใช่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะนี่ก็พูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะส่วนไอ้หมัดจิเรนเนี่ยผมว่ามันเก่งนะแต่ว่าตอนที่ไปตีคนดูมันอ่ามันยังไงล่ะมันอาจจะเบาเพราะว่าคนดูเนี่ยเก่งเกินไปหรือว่าแรงหรือว่าถึกนะฮะก็เลยแบบว่าดูกากแต่ผมคิดว่าหมัดจิเรนเนี่ยเก่งแน่นอนอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับเผ่า hollow เนี่ย มันใช่ยังไงวะ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า